ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Petchphu นะครับผมเปลี่ยนมุมบรรยากาศบ้างเป็นเตียงนอนตัวเองไม่ได้ถ่ายคลิปแบบนี้นานมากนะฮะก็เลยไม่ได้มานั่ง set up ฉากเฉิกอะไรที่จะใช้ถ่ายก็เลยคิดว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือเปลี่ยนมุมถ่ายดีกว่าอ่าถ้าเกิดคุณชอบมุมนี้ก็ลองคอมเมนต์ไว้ดูแล้วกันนะครับเผื่อว่าจะเป็นมุมถ่ายคลิปแบบใหม่ที่จะดูโล่งตาสักนิดหนึ่งนะฮะคลิปนี้เป็นคลิป Happy Birthday to me Petchphu นะครับปีนี้ก็อายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วขอให้ปีนี้ของผมเป็นปีที่ดีมากๆแล้วกันนะฮะแล้วก็ได้เจอกับสิ่งดีๆในทุกๆด้านหลังจากที่ผมอวยพรตัวเองเรียบร้อยแล้วสิ่งที่วันนี้เรามานั่นก็คือ <laughs> ด้วยความที่ช่องเราเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับ Idol สี่สิบแปด มานานมากนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นคอนเทนต์หนึ่งที่ผมเคยทำไปแล้วแหละปีนี้ก็เลยอยากจะทำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับด้วยการให้น้องๆ Idol สี่สิบแปด นะครับมาอวยพรวันเกิดผมนั่นเองนะฮะเฮ้ยจะต่างจากปีก่อนๆเนาะปีก่อนๆผมใช้เป็น Greeting You Online ใช่ไหมปีนี้เนี่ยเป็น One Shot Video ก็คือไปถ่ายหน้างานเลยแล้วก็อีกอันนึงจะเป็น Two Shot Video นะฮะซึ่ง Two Shot Video เนี่ยจะเป็นของฝั่ง ซี จี เอ็ม นะฮะอ่ะแต่ว่าน่าจะเห็นปกกันแหละว่าผมให้ใครอวยพรบ้างถ้าเป็นของฝั่ง One Shot Video เนี่ยก็จะเป็นของ BNK48 ก็คือน้อง L นั่นเองนะครับส่วน CGM48 นะครับผมที่เป็น Two Shot Video นั้นไม่ใช่ใครอื่นเลยคามิโอชิของผมพี่ออมนั่นเองเออนะครับผมวันนี้ผมอัดคลิปเนี่ยเพิ่งผ่านช่วงที่พี่ออมเขาเพิ่งประกาศแก๊สไปอ่ะเดี๋ยวเรื่องนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตอนตอน part ของออมแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมีช่วงพูดคุยนิดหน่อยช่วงท้ายนะครับมาดูคลิปอวยพรวันเกิดของน้องแอลที่อวยพรให้ผมดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างคือต้องบอกก่อนอ่ะอันเนี้ยผมมาถ่ายเองนะทุกคนมันมันจะมีบางอย่างที่จำได้อยู่เออแบบนิดๆหน่อยๆแต่แบบมันก็ไม่ได้ทั้งหมดอ่ะเออนะฮะเอาเป็นว่าเรามาดูพร้อมๆกันอีกรอบหนึ่งนะฮะอยู่ไหนวะเลื่อนหามานานแล้วยังหาไม่เจอเลยเว้ยโอเคเปิดเสียงเต็มๆเลยมามาดูไปพร้อมกันครับว่าน้องอวยพรยังไงเดี๋ยวขึ้นจอให้ด้านนี้นะครับมา
Happy Birthday นะคะพี่เพชร โตขึ้นอีกปีแล้วนะพี่เพชร พี่เพชรขา
อืม
ขอให้ปีของพี่เพชรมีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ทั้งปีนี้พี่เพชรช่วยเอ็นดูเด็กคนนี้นะคะ หนูก็มีความสุขมาก ขอให้พี่เพชรสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับหนูไปนานๆเลยนะคะ
ครับ
วันนี้พี่เพชรแต่งตัวหล่อมาก
เฮ้ยโอ้โห
คือแบบหนูดีใจมากเลยอะที่พี่เพชรอยู่กับหนูมาตลอดขอบคุณที่ตามมาตั้งแต่เด็กคนนี้ยังไม่มีอะไรจนวันนี้ก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่ว่าก็ดีใจที่พี่เพชรยังไม่หายไปไหนนะ
อืม มีพิกาดโผล่มานิดนึงนะ
หนูอาจจะมีวันนี้ไม่ได้เลยเพราะพี่เพชรคือส่วนหนึ่งของหนูที่แบบทำให้หนูเติบโต
โอ้โห โอ้โห
ขอบคุณมากเลยนะที่คอยเอาใจช่วยตลอดหนูก็จะเอาใจช่วยพี่นะ
อืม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 
หนูแบบคอย support พี่ตลอด
อืม
เป็น เอฟ ซี
โอ้โห เอฟ ซี ด้วย
ขอบคุณมากเลยนะ ดีใจที่ได้เจอพี่เพชรอีกครั้ง
อ่าอ่าอ่า
ไว้เจอกัน
คือผมจำไม่ได้แต่ผมจำได้แค่อย่างเดียวคือแต่งตัวหล่อมากค่ะนี่ผมจำได้อันนี้ได้เดียวน่ารักน่ารักดีน่ารักดีนะครับขอบคุณขอบคุณเช่นกันนะครับก็ birthday น้องไปในคลิปนี้ย้อนหลังให้หนูด้วยแล้วกันนะคนต่อไป พี่ออมนะฮะครั้งนี้เนี่ยมันก็จะเป็นคลิปแบบ two shot video ให้ออมอวยพรวันเกิดโดยที่ผมเนี่ยก็ยืนอยู่ข้างหลังโดยที่ไม่ได้ยินหรอกว่าออมเขาอวยพรอะไรแล้วเรามาดูกันครับว่าพี่ออมเขาจะอวยพรวันเกิดยังไงในสิบห้าวินะฮะอันนี้คลิปจะสั้นหน่อยเพราะว่าอันนี้ตามที่กฎของ two shot video เขาบอกไว้ก็คือประมาณสิบห้าวิเนาะแล้วดูผมยืน <laughs> คืออันนี้ไม่ได้ยินนะคือแบบอยู่ด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะ มาจ้ะ
Happy Birthday Petchphu ผู้น่ารัก <laughs> ขอให้วันเกิดที่จะถึงนี้มีความสุขมากๆ เป็น ยี่สิบเก้า ขวบที่ happy แข็งแรงนะจ๊ะ เราจะโตไปด้วยกันนะ ไว้เจอกันบ่อยๆ บ๊ายบาย
อ่ะนี่ก็เป็น moment น่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นนะครับที่พี่ออมอวยพรวันเกิดให้กับผมนะก็ขอบคุณมากๆเช่นกันนะครับอันนี้ดีใจว่าเสียงโอเคแบบแบบมันเคลียร์ประมาณนึงเลยนะเดี๋ยวเข้าโปรแกรมตัดต่ออะไรต่างๆน่าจะชัดกว่านี้นะครับอ่านิดนึงแล้วกันด้วยความที่เมื่อกี้ผมเปิดคลิปเกี่ยวกับพี่ออมเนาะแล้วก็เมื่อวันที่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากเป็นวันเกิดน้องแอลแล้วก็เป็นวันที่พี่ออมประกาศจบการศึกษานะครับผมผมผมมูดมูดผมงงมากเลยตอนนั้นคือแบบตอนเช้าทำคลิปให้แอลใช่ไหมแล้วก็ตกเย็นดึกมาพี่ออมประกาศแก๊สดิ่งเลยจ้าจริงๆก็ก็เดาเขาเรียกว่าอะไรมันก็เป็นสิ่งที่เรา เตรียมใจมาก่อนอยู่แล้วแหละว่าจะประกาศจบการศึกษาในช่วงปีนี้แหละมันก็คือปีสุดท้ายของเขาเนาะสัญญาก็หมดตอนประมาณปลายเมษาก็แค่รอเวลาว่าจะประกาศเมื่อไหร่เนาะเสียดายก็คือไม่ได้ไปอยู่หน้างานตอนวันที่เขาประกาศนะครับเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่สะดวกที่จะไปจริงๆแล้วก็มันจะมีงานในอนาคตอีกก็คิดว่าค่าใช้จ่ายอะไรค่อนข้างเยอะนะครับมาซึริก็ <laughs> วันสุดท้ายที่เขาจะจะอยู่ในฐานะไอดอลก็คงจะพยายามอย่างที่สุดที่จะไปอยู่ตรงนั้นให้ได้นะแล้วก็คงจะเก็บใช้เวลาช่วงที่เหลือตรงนี้นะฮะเก็บเกี่ยวความทรงจำดีๆที่มีร่วมกันนะกับกับพี่ออมไป ให้ได้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับคือวันนี้ผมคงคงยังไม่ยังไม่คงไม่พูดอะไรเยอะมากนะเพราะว่ายังเหลือเวลาอยู่นะฮะยังมีเวลาที่เราจะได้อยู่ด้วยกันอยู่คือช่วงเวลาที่ผ่านมาผมก็คิดเรื่องนี้มาตลอดเนาะก็จะเห็นว่าเออผมก็มีแบบคอนเทนต์หรือไปหาพี่ออมอยู่บ้างอะไรต่างๆคือผมก็ไปเก็บ moment ให้ได้มากที่สุดอะไรต่างๆสินค้าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับพี่ออมอะไรเงี้ยผมก็พยายามเก็บไว้ทั้งหมดเท่าที่จะทำได้ในฐานะแฟนคลับคนหนึ่งเนาะยังมีเวลาเหลือครับก็เดี๋ยวค่อยไปเจอกันในงาน ในอนาคตนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมัตสึริงานจับมือหรืองาน stage สุดท้ายของพี่ออมนะครับก็คิดว่าจะไปให้ได้นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่เชียงใหม่อะไรไงก็ น่าจะเป็นอีกหนึ่งเทปสำคัญมากๆสำหรับเชียงใหม่ใกล้แค่ปากซอยเนาะอาจจะเป็นเทปสุดท้ายแล้วก็ได้มั้งของเชียงใหม่เนาะ ก็มาเต็มที่ไปด้วยกันนะครับเพราะว่าจริงๆรายการเชียงใหม่มันก็มาจากพี่ออมเนาะมันอาจจะปิดสุดท้ายเป็นพี่ออมนั่นแหละนะฮะเจอกันใหม่แล้วกันนะครับยังไงก็ใครที่ผ่านมาผ่านไปนะครับก็สามารถอวยพรวันเกิดผมได้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับ <laughs> นะฮะก็จะเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ